แฟนเพลงมารอให้กำลังใจกันที่มาดามทุสโซชั้น 6 สยามดิสคัฟเวอรี่กันตั้งแต่หัววัน เพราะหนุ่มหล่อขวัญใจมหาชน 3 ปีซ้อนอย่างบี้ สุกฤษฎิ์เขาเตรียมเพลงฮิตในอัลบั้มใหม่ล่าสุดอย่างรักนะคะ มาให้แฟนๆได้ชมกันอย่างใกล้ชิดด้วย โดยงานนี้มาถึงมาดามทุสโซที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งระดับโลกทั้งที จะมีมาแค่เพลง มาฝากเพียงอย่างเดียวก็คงจะไม่พอหรอกค่ะ เพราะงานนี้เขามีเซอร์ไพรส์เปิดตัวหุ่นขี้ผึ้งตัวที่ 80 กันด้วย ไปชมกันค่ะ
3 2 1ค่ะ และนี่นะคะเก็บภาพนะคะเอาชุดดำออกไปก่อนนะชุดดำออกไปก่อนเอาเก็บภาพไหนหุ่นไหนพี่บี้นี่ค่ะ
หุ่นขี้ผึ้งที่ถอดแบบออกมาได้เป๊ะๆเหมือนหนุ่มบี้ สุกฤษฎิ์อย่างกับฝาแฝดนั้นต้องใช้เวลาในการถอดแบบเพื่อปั้นส่วนต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นลูกตา เส้นผมหรือนิ้วมือ รวมๆแล้วก็กินเวลาไปประมาณ 6 เดือนหรือเกือบครึ่งปีเลยทีเดียว ส่วนราคานั้นก็สูงมาก เพราะการผลิตหุ่นแต่ละตัวที่นำมาโชว์ไว้ให้ผู้คนได้ซื้อตั๋วเข้าชมกันนั้น ก็ตกอยู่ที่ประมาณ 8 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ งานนี้หนุ่มบี้ สุกฤษฎิ์เขาก็เลยตื่นเต้นดีใจมาก เพราะเคยฝันไว้ว่าอยากจะมีหุ่นที่เหมือนตัวเองบ้าง หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาก็ได้ไปเดินชมพิพิธภัณฑ์ในต่างประเทศ แล้วก็ได้ลองซ้อมถ่ายรูปกับหุ่นดาราดังของฮอลลีวูดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตื่นเต้นครับ เพราะว่าคือตอนแรกเนี่ยเขาก็มีการส่งหุ่นมาทางอีเมลส่งรูปมาให้ดูว่า ผมต้องแก้ตรงไหนหน้าต้องเติมอะไรยังไงไหมเราตอนแรกเราเห็นเราก็ตกใจเอ้ย นี่ขนาดยังไม่เสร็จนี่ยังเหมือนมากขนาดนี้ และพอครั้งแรกเมื่อกี้ที่มา standby ก็เพิ่งเห็นพร้อมกันเหมือนกัน
อันนี้ท่าเราเลือกเองหรือว่ายังไง
เราเลือกท่าเองครับเราเลือกท่าเองเราอยากได้ท่าแบบนี้ แล้วก็มีคนมาต่อมือต่ออะไรเราอย่างเงี้ยครับ
ทำไมถึงเลือกท่านี้ครับพี่ครับ
มันเหมือนเป็นเราก็ทำอยู่บ่อยๆนะเวลาเราถ่ายรูปปกติแล้วก็จะมีคนแบบมาขอต่อมือด้วยต่อมือด้วยเป็นหัวใจ พอนี่มีท่านี้ปุ๊บก็คือทำไว้เลยแล้วก็ใครอยากมาต่อมือก็นี่เลยครับมีหุ่นให้เลย วัดตัวประมาณเกือบ3 ชั่วโมงครับก็เป็นทีมงานมาจากอังกฤษเลยครับ มาวัดตัวมามีอุปกรณ์มีครีมง้างวัดแขนวัดเยอะมากคือรายละเอียดแทบจะทุกรูขุมขนวัดไปหมดเลยครับ ทำประมาณ 6 เดือนครับทำอยู่ที่อังกฤษ แล้วก็พอทำเสร็จแล้วเนี่ยเราส่งมาที่เมืองไทยครับ ก็อยากได้เป็นของตัวเองครับ แต่ว่ามันตัวละ 8 ล้าน ก็ได้แต่ยิ้มยิ้มก็แล้วกัน
ต้องซุปตาจริงนะคะ ถึงได้เป็น ตาได้ปั้นนะ
โอ้ก็เป็นความกรุณาครับที่มาดามทุสโซ่เลือกให้ผมมาเป็นหุ่นขี้ผึ้งที่นี่ครับขอบคุณมากๆ
ปรบมือด้วย
เป็นยังไงกันบ้างคะแฟนคลับหรือใครที่หลงรักหนุ่มบี้แต่หาโอกาสประชิดตัวถ่ายรูปกับหนุ่มคนนี้ได้ยากก็น่าจะลองมาเยี่ยมเยียนพิพิธภัณฑ์แห่งนี้กันดูบ้าง
เปียกๆหน่อยเดี๋ยวตกเฟรมลูกหนูเอียงกันอย่างนี้ลูก กลางก่อนยิ้มนะคะ
แถมท่าที่หุ่นฝาแฝดของบี้ สุกฤษฎิ์ตัวนี้ act อยู่ ก็เป็นท่าที่เจ้าตัวเขา create คิดเองอีกด้วย เพราะเขาบอกว่าแฟนๆชอบถ่ายรูปต่อมือให้เป็นรูปหัวใจแบบนี้มากมายกันเลยทีเดียวค่ะกฤษณะคล้ายทิมถ่ายภาพกนกวรรณมณีแสงสาครแมงโก้ทีวีรายงานค่ะ
เหมือนตัวจริงมากๆเลยนะคะพี่บี้ ก็ได้อยู่เคียงข้าง หุ่นขี้ผึ้งของตัวเองนะคะให้ทุกคนได้เก็บภาพนะคะทั้งกรี๊ดหน่อยเร็วภูมิใจ